สวัสดีครับ พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นที่เคารพทุกท่านครับ ผมน้องบีฮักน้ำขุ่นครับ วันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายสะอาดวงศ์รัก นายอำเภอน้ำขุ่น ลงพื้นที่ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และผู้สัมผัสเสี่ยงสูงโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่เข้ารับการตรวจ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค และวางแผนการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการปิดการเข้าออกหมู่บ้านทั้งสี่หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโนนสว่างหมู่ที่สาม บ้านสามแยกวังเสือหมู่ที่เก้า บ้านสว่างอารมณ์หมู่ที่สิบ และบ้านสว่างสุขเกษมหมู่ที่สิบสาม พร้อมสั่งการให้กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอน้ำขุ่นที่ยี่สิบหก ตั้งด่านจุดตรวจจุดคัดกรองทางเข้าออกหมู่บ้าน สอง สั่งการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่น และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน้ำขุ่น ลงพื้นที่สอบสวนโรคและตรวจโควิดเชิงรุก พร้อมทั้งให้คำแนะนำปฏิบัติตามมาตรการโควิดอย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณแม่กำนันติ๊ก คุณแม่ชนินรัตน์คงสมมน ขอบคุณครับ